พุ่นน่ะ แต่สะอ่อนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดตอนเช้าครับ มื้อนี้กะวันเสาร์ที่สิบหกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดเช้าวันหยุดครับ ไปครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาเลาะเก็บเห็ดนำกันเนาะครับ ว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่เนาะครับ นี่ครับป่ามาฮอดแล้วครับ มาคราวเดียวก็ฮอดเด้ครับป่านี่มันเป็นป่าชุมชนเนาะครับ นี่ครับประเดิมดอกแรกเลยครับนี่ โอ้เห็ดตะไคร้ดอกบักใหญ่ครับ เมื่อคืนนี่ฝนมันตกเนาะครับ ดอกดอกเห็ดมันก็จะเลอะจักหน่อยครับนี่เห็ดละโงกขาวครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ เห็ดเผิงสาดดอกบักใหญ่ครับนี่ปาดแต่สะอ่อนเนาะ จับเบิ่งดอกแข็งอยู่เด้ครับนี่เห็ดเผิงขมครับ อืมออกเป็นหมู่เลยเนี่ย ดอกนี้เห็ดเผิ้งเขาครับ เห็ดเผิ้งสาดดอกงามๆครับนี่ขายาวๆซะละ นี่ครับดอกหนึงครับ เห็ดเผิ้งสาด โอ้มีฮอด ดอกน้อยมันนำครับนี่ แต่ว่าดอกน้อยมันบ่เอาดอกครับเอาแต่แต่แต่ดอกนี้แหละ เห็ดเผิ้งเขาครับมีดอกเดียวครับเนี่ย หม้องนี้ออกเป็นหมู่เลยครับเห็ดเผิ้ง ดอกส่ำนี้ก็แกงแซ่บเด้ครับนี่ อืมออกเป็นจุ่มเลยครับ พุ่นน่ะ ตาสะออนเนาะ ครับเดี๋ยวเฮามาหาหน่อไม้ต่อเนาะครับเนี่ย พอดีอั่นพก พกถุงพลาสติกมานำอยู่ครับเนี่ย เพื่อได้หน่อไม้ไปกินนำเนาะครับ มีหลายหน่ออยู่ครับแต่ว่ามันหน่อบ่ใหญ่เนาะครับเนี่ย มีหลายหน่ออยู่ครับแต่ว่ามันหน่อบ่ใหญ่ โอ้หน่อนี้น้อยโพดเนี่ย เอาหน่อนี้ดอก โอ้เสียมเขาบ่ถึง หักเอาโลด นี่ครับ โอ้นี่ทางคุณก็มี นี่นอนนี่ อืมคือเอายากแท้ล่ะ นี่ครับแนวใดเสานี่เนาะครับ ได้หน่อไม้ พอดีอั่น ได้เสียมมาพร้อมนะครับก็เลยมาหาอั่นสับหน่อไม้พร้อมเนาะครับ ก็ได้พ่อต้มอยู่ด้วยครับส่ำนี้ก็ได้ แล้วก็เห็ดเนาะครับ โอ้เห็ดไข่ข่อยแตกแล้วบัดที่นี่ นี่ครับ เห็ดตะไคร้เนาะครับ โอ้แตกเลยครับเนี่ย เห็ดเพิงครับเห็ดเพิงร่วม ครับจังใดผมกาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เขามารับชมคลิปเก็บเห็ดคลิปซับหน่อไม้เนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกาขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ